สวัสดีค่ะ สำหรับในคลิปนี้จะมีอยู่ 5 ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ อันดับแรกได้แก่ราศีธนู ลำดับที่ 2 ได้แก่ราศีพฤษภ ลำดับที่ 3 ได้แก่ราศีเมถุน ลำดับที่ 4 ได้แก่ราศีสิงห์ ในช่วงนี้จะมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ และลำดับที่ 5 ในคลิปนี้ ได้แก่ราศีกรกฎ